ฮัลโหลนาตาลี เปเตอร์ ฮัลโหลนาตาลี <coughs> สองคนไอ้น้อง มานั่งเล่นกัน <coughs> คนเข้าไปโรงเรียนเบิดนาตาลี <laughs> อ้าว เออ สองคนไอ้น้องเขาเล่นดิน อ่ะให้น้องในอันนึงลูกให้น้องเล่นน้ำนี่ น้ำนี่น้ำนี่เด้อ เออหูเจ๊จู ไปเตอ ไปเตอ อืมเฮ้ย อีหลาตักดินใส่ติ ตักดินใส่ อืมอีหลาตักดินใส่เออโอ้ขากไป นี่ สู้กับบังดินไม่เอียงเลย อ่ะไม่เอียงนะ กิ๊บกับกับ ไปเตอ ระวังถึงน้องนะหลานเออ อ่ะไปเตอ อ่าม <laughs> อันนี้อ่ะรถดุดลูกอ่ะ เล่นบุ้มบุ้มบุ้ม บุ้มบุ้มบุ้มวันนี้อากาศดี รู้สึกว่าสิ สิบแปดองศาหุ่น อ่ารถเข้าละของ เงิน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  บึ้ม <laughs> จัดไปเออ ค่ะเขาเหียนสองคนมาเล่น วันนี้เด็กน้อยเขาบ่ทันมาเล่นเพราะเขาไปโรงเรียน เอ้ยม่วนแฮง เออจิเจม่วนแฮงห้ามเอาเข้าปากนะลุงเนอะ จิโจ ไปไปมามาอันเบิดเก็บกินเบิดค่ะ <coughs> เอาหินเขาเอาหินเขากลับบ้านน่ะเพราะว่าเต็มปาก ตะกี้หิน รถบัสพุ่น เออบายบายรถบัส เออจิเจมันขุด อันนี้มันยังสันสูนี่ มันยังสัน
หมู
เอออุดอุดอุดนี่
หมู
เออ นี่มันยังสันสู
โดด
เออโลดเออนาตาลีเราหูโลด
โดดโด
ให้น้องเล่นนั่นล่ะเด้อ
ด
ไอ้ยังนี่ล่ะนี่ มันยังนี่ บวง
บวง
เออเอาไว้ตักขี้ดินเล่น อืม เออ บวงเอาไว้ตักขี้ดินเล่น กับน้องจิจู โอ้โหอันนี้การเนี่ยเลยนะตาเกอ นี่นาตาก็เบิ้งนี่ โอ้ขากไว้นี่ นี่ นี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่นาตาลีเคยเห็นสิลูก นี่นาตาก็ นี่นี่อ่ะ อ่ะเอาไว้กวดดินสิ นี่ฮะอ่ะ กวดดินไหมเจโจ <coughs> สองคนเอ้ยเนาะ บ่มีเด็กหน่อยจักคนจ่อย มีแต่สองคนเอ้ยเนาะเฮ้ย นาตาลีเบิ่งผลเขาขุดหูอีหยังพุ่น เขาขุดหาแมงจีหล่อบ่พุ่นน่ะ พุ่นเห็นบ่ นี่เขาขุดหาแมงจีหล่อบ่ นี่เห็นบ่เขาขุดเป็นหูเข้าไปทางในพูนเห็นนะ พูนเขาขุดเป็นหูเข้าไป เอาไปขุดกับน้องตินี่ เอาขุดใส่นี่เด้อ ขุดใส่ถังขุดดินใส่ถังเด้อ ขุดดินใส่ถังกับจิโจเด้อ เออ อืมรถลูกรถบัส เวลาเราไปซื้อของอยู่อันเดียวมันก็จะมีรถบัส อ่ารถบัสอยู่นี่แล้วไป เออรถบัส น้องบ่สนใจ เออรถบัส อืมจิโจเห็นบ่รถบัสมันแล่นไปหนึ่งฮะ เวลาเราจะไปช้อปปิ้งหรือว่าไปหยังเราก็ต้องไปนั่งรถบัสอยู่พุ่นแหละ <coughs> คนเขาย่างลูก คนเขาย่างทางนอกพุ่น อืม เออ จ๊ะอี <laughs> เปเตอร์ห้ามกินเด้อ เปเตอร์ห้ามเอาเข้าปากเด้อ เปเตอร์ห้ามเอาขี้ดินเข้าปากเด้อเบิ่งเอื้อยนาตาลีเด้อ เห็นบ่เอื้อยนาตาลีแล้วเล่นยังมาเอาเข้าปากเด้อ <coughs> บูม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  บูม โหลด บูมเอ้ยรถบัสมาอีกบ่ลูก แม่นบ่ รถบัสมา นาตาลีเออนาตาลีตักดินใส่กระปุกติ ตักดินใส่กระคุกระคุฮะกระคุหน่อยฮะ เออ รถบัสมาอีกบ่ลูก รถบัสเออ รถบัส แม่นบ่รถบัสนาตาโก รถบัสมามั้ง ใช่ปะ เปเตอร์ ปีเตอร์ ถามปีเตอร์น้อย เออเหมือนให้โอ้นกผุนเห็นบ่ นาตาลีเอิ้นน้องเบิ่งนกบ่ โอ้ผุนนกมันบินผุน จิบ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  เออนกเห็นบ่ นกเห็น เออนกเลยลูก เออนกมันฮ้อง นกมันฮ้องจะได้เจเจอนกมันฮ้องเล่เล่บ่ ฮะเล่เล่เล่ แม่นบ่ อืม How you you โอ้ยยยยยยย ใช่เจ้าหญิงล่ะ ให้แม่เบิ่งแน่ ใช่เจ้าหญิง เออในคู่อันเจ้าหญิงโอ้ ไปเตอไปแม่ไปเบิ่งเจ้าหญิงกับเอื้อยพุ่นในกระคู่พุ่นมา เอิ้นใช่เอิ้นให้ไปเรียกให้แม่เบิ่งแน่ เออเจ้าหญิงเขาสิไปว่ายน้ำ อืม เจ้าหญิงเขาสิไปว่ายน้ำ Mommy finger, Mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? นาตาลีฮ้องเพลง A B C D ให้มามีฟังหน่อยติ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V มีคนมาแล้วเด้บัดนี้มาม่าสิปิดคลิปแล้ว เพราะว่ามันบ่ต้องถ่ายคนอื่นเขาแล้วเขาสิว่าให้ ห้ามถ่ายคนอื่นเขา อืม คนเขาจะมาเล่นน้ำได้ลูกอุ้ย ส่ำนี้เนาะบัดนี้เราก็สิปิดคลิปส่ำนี้ก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปเจียวบ๊ายบายนะดาโกบ๊ายบายอาโหย บ๊ายบายเบิ่งรถเขา อืมบ๊ายบาย